สวัสดีครับ เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆสำหรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ในเวลานี้นำโด่งเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งลูกทีมของอาร์เตต้านั้นลงเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและดุดัน แต่ทว่าอาร์เตต้าก็ยังคงกังวลถึงขุมกำลังในแดนกลาง ที่ถึงแม้ว่าในเวลานี้จะมีกรานิต ชาก้าและโทมัส ปาเตเป็นตัวหลักอยู่แล้ว แต่หากนักเตะคนสำคัญทั้งสองคนนี้เกิดบาดเจ็บขึ้นมา อาร์เซนอลของเขาจะต้องลำบากอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นมันทำให้อาร์เตต้ามีคำบัญชาไปยังบอร์ดบริหารของทีมให้เร่งออกหากองกลางระดับท็อปเข้าสู่ทีมโดยด่วน เพื่อที่พวกเขาจะก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในท้ายที่สุด โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 กองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพตามคำบัญชาของมิเกล อาร์เตต้า ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่กองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพคนแรกได้แก่ อามาดูโอนาน่า มิดฟิลด์ดาวโลดทีมชาติเบลเยียมวัย 21 ปี จากสโมสรเอเวอร์ตัน โดยสำหรับอามาดูโอนาน่าก็คือหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวโลดของวงการฟุตบอลเบลเยียมเลยก็ว่าได้ โดยเอเวอร์ตันนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง 33 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวเขามาร่วมทัพ แต่ทว่าด้วยสภาพทีมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวย ถึงแม้ว่าโอนาน่าจะเล่นได้ดีขนาดไหน แต่เขาก็ไม่สามารถช่วยให้เอเวอร์ตันหลุดพ้นโซนตกชั้นไปได้ และจากการที่สโมสรเอเวอร์ตันมีปัญหาอย่างหนัก ทั้งต้องลุ้นหนีตกชั้นและเพิ่งประกาศขายทีมไป มันทำให้มีสิทธิ์สูงที่มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเบลเยียมอย่างอามาดูโอนาน่าต้องการที่จะย้ายออกจากทีม ซึ่งอาร์เซนอลนั้นเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอย่างแน่นอน กองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพคนที่ 2 ได้แก่ มาติน ชูบีเมนดี้ มิดฟิลด์ชาวสเปนวัย 23 ปีจากสโมสรเรอัลโซเซียดัด โดยมาติน ชูบีเมนดี้นี่คือมิดฟิลด์ที่อาร์เตต้านั้นชอบเป็นการส่วนตัว ซึ่งจากการที่พวกเขาเป็นคนสเปนเหมือนกัน มันทำให้การทำงานมันง่ายและราบรื่น แต่ทว่าอาร์เซนอลก็อาจต้องไปแย่งชิงกับทางบาร์ซ่า เพราะทีมจ่าฝูงของศึกลาลิก้าสเปนเองก็สนใจชูบีเมนดี้เช่นกัน โดยในช่วงที่ผ่านมามันมีข่าวลือว่าทางอาร์เซนอลนั้นพร้อมยื่นข้อเสนอ 53 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวชูบีเมนดี้มาจากเรอัลโซเซียดัดซึ่งผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของมาติน ชูบีเมนดี้กับเรอัลโซเซียดัดคือการลงสนามไป 23 นัด ยิงไปได้ 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ กองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพคนที่ 3 ได้แก่ อิบราฮิมา แบมบ้า มิดฟิลด์ดาวโลดชาวอิตาลีวัย 20 ปี จากสโมสรวิตอเรียกิมาไลโดยสำหรับอิบราฮิมา แบมบ้า นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์กองกลางดาวโลดที่อาร์เซนอลให้ความสนใจ ซึ่งแบมบ้านั้นโดดเด่นสุดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นให้กับวิกตอเรียกิมาไลไปแล้ว 20 นัด พร้อมกับพาทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ 7 ของลีกสูงสุดของโปรตุเกส ซึ่งแบมบ้านั้นยังเป็นกองกลางที่ถูกคาดว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญของทีมชาติอิตาลีในอนาคตอีกด้วย ซึ่งการที่อาร์เซนอลจะคว้าตัวอิบราฮิมาแบมบ้ามาร่วมทัพ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็น เพราะเขามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 30 ล้านยูโร และที่สำคัญแบมบ้าก็น่าจะมีใจให้กับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกัน กองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพคนที่ 4 ได้แก่ ยูริ ตีเลมัน มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 25 ปี จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยสำหรับยูริ ตีเลมันนี่คือมิดฟิลด์ที่อาร์เซนอลอยากได้ตัวมาร่วมทัพตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โดยทัพปืนใหญ่นั้นใช้ความพยายามอย่างมากในช่วง 1-2 ฤดูกาลที่ผ่านมา เพื่อที่จะคว้าตัวตีเลมันมาร่วมทัพให้ได้ แต่ทว่าทุกอย่างมันก็ไม่สำเร็จ ซึ่งในเวลานี้ยูริ ตีเลมันนั้นเหลือสัญญากับเลสเตอร์เพียงแค่ประมาณ 5 เดือน และจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ที่อาร์เซนอลสามารถเซ็นสัญญาได้ในทันที แต่ทว่ามันต้องรอย้ายมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า ซึ่งถ้าอาร์เซนอลอยากได้ตัวยูริ ตีเลมันในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ พวกเขาอาจจะต้องยอมจ่ายเงินให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งถ้าข้อเสนอมันถูกใจเลสเตอร์ พวกเขาก็คงยอมปล่อยตัวแน่นอน และแล้วก็มาถึงกองกลางที่อาร์เซนอลต้องเร่งคว้าตัวมาร่วมทัพคนที่ 5 ได้แก่ มอยเซส ไกเซโด มิดฟิลด์ดาวโลดทีมชาติเอกวาดอร์วัย 21 ปี จากสโมสรไบรตัน โดยมอยเซส ไกเซโดนี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวโลดที่เนื้อหอมที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากที่เขานำทัพไบรตันโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานเชลซีนั้นพยายามที่ยื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไกเซโดไปร่วมทัพมาแล้ว แต่ทว่าทางไบรตันก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอไป ซึ่งข่าวล่าสุดจากการรายงานของนักข่าวชื่อดังอย่างโรมาโน อาร์เซนอลได้ทำการยื่นข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์ไปให้กับไบรตันพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าไบรตันตอบรับ มันก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่มอยเซส ไกเซโดจะกลายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลในเวลาอันใกล้นี้